มิติพิศวงตอนโลกแห่งวิญญาณ เรื่องที่จะเล่าดังต่อไปนี้เป็นเรื่องจริง ผู้ที่เล่าได้นำประสบการณ์ของท่านหนึ่งที่ได้พบประสบมา นำมาเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ มีสองผัวเมียคู่หนึ่ง ได้นำศพทารกน้อย ซึ่งเป็นฝาแฝดชายและหญิง พอคลอดออกมาก็ตายทั้งคู่ ได้พากันนำศพมาฝังตามประเพณีณที่วัดแห่งหนึ่ง ในขณะที่พ่อแม่เด็กได้นำทารกแฝดนั้น มาที่วัดเพื่อทำการฝังศพ ปรากฏว่าท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสติดนิมนต์ไม่ได้อยู่ในวัดขณะนั้น ชาวบ้านจึงได้ช่วยกันฝังศพทารกแฝดนั้นกันเอง โดยไม่ได้ผ่านการทำพิธีฝากฝังให้กับยายกะลาตากะลี ซึ่งเป็นเจ้าป่าช้า ซึ่งท่านทั้งสองนี้จะดูแลวิญญาณทุกดวง ที่ผู้คนนำศพมาฝังในป่าช้า ไม่ให้ออกเพ่นพ่านเล่ร่อนไปรบกวนผู้อื่น อันหนึ่ง การตายของคนสมัยโบราณ ถ้าตายผิดปกติธรรมชาติ ตายด้วยอุบัติเหตุ ฆ่าตัวตายทุกรูปแบบ ถูกฆ่าตาย ในสมัยโบราณต้องฝังทิ้งไว้เป็นเวลา1 ปีถึงขึ้นมาเผาได้ สมัยนี้คนไทยชาวพุทธเขายกเลิกการฝังศพที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนั้นแล้ว จะตายแบบไหนก็เผาได้เลย ไม่ต้องรอนานถึง1 ปีอีกต่อไปแล้ว ในขณะที่ทำการฝังศพอยู่นั้น มีหญิงชราชื่อนางจันได้นำเอาที่นอนและผ้าอ้อมของเด็กทารกคู่แฝดชายหญิงนั้นกลับไปใช้ที่บ้านของตัวเอง พอตกเย็นดวงตะวันหายลับจากขอบฟ้า ณ เวลานั้นเป็นเวลาใกล้จะ2 ทุ่มเห็นจะได้ นางจันที่นำผ้าอ้อมและที่นอนของเด็กทารกคู่แฝดชายหญิงเอามานั้น ได้มีอาการเพ้อเหมือนคนไร้สติอยู่ตลอดเวลา นายอินสามีของนางจันเห็นภรรยาของตนมีอาการแปลกๆเช่นนั้น จึงออกเดินทางไปหาพระอาจารย์เจ้าอาวาสที่วัดซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านของตน และแล้วนายอินก็เล่าอาการต่างๆของภรรยาตนให้เจ้าอาวาสฟัง เจ้าอาวาสวัดแห่งนี้เป็นที่นับหน้าถือตาของชุมชนแห่งนี้เป็นอันมาก ท่านจึงทางในดูจึงทราบเหตุการณ์ทั้งหมด โดยทางญาณสมาธิ ได้เห็นว่าเด็กทารกคู่แฝดชายหญิง ที่ตายนั้นเดินหนีออกจากป่าช้าได้อย่างสะดวก เพราะไม่ได้ทำพิธีฝังไว้กับยายกะลาตากะลี คู่แฝดทารกชายหญิงนั้นจึงเดินไปทวงผ้าอ้อมและที่นอนของตนคืน พากันเดินออกมาได้ครู่หนึ่งก็พบต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้านของนางจัน แล้วพากันขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ใหญ่นั้น พอสบโอกาสจึงพากันลงมาเข้าสิงร่างของนางจันที่นำเอาผ้าอ้อมและที่นอนของตน เมื่อท่านพระอาจารย์ออกจากทางในจึงสอบถามนายอินว่า นางจันได้นำเอาผ้าอ้อมและที่นอนของเด็กทารกคู่แฝดชายหญิงกลับไปเป็นของตนจริงไหม นายอินตอบว่าจริงขอรับท่านพระอาจารย์ พระอาจารย์จึงตอบกลับไปว่า ทารกคู่แฝดชายหญิงคู่นั้น เขามาทวงเอาผ้าอ้อมและที่นอนของเขาคืน เขาจึงพากันเข้ามาสิงร่างนางจันจึงมีอาการดังเช่นที่เห็นนั่นแหละโยม ครั้นแล้วพระอาจารย์กับนายอินจึงพากันเดินฝ่าความมืดไปที่บ้านนางจันที่โดนทารกคู่แฝดสิงอยู่ แล้วท่านพระอาจารย์ก็ทำพิธีเรียกดวงวิญญาณของทารกคู่แฝดชายหญิงคู่นั้น และผ้าอ้อมกับที่นอนเอากลับคืนนำไปที่หลุมฝังศพของทารกคู่แฝดนั้น ท่านพระอาจารย์ได้ไปทำพิธีบอกกล่าว เจ้าดูแลป่าช้า คือยายกะลาตากะลี ไม่ให้ดวงวิญญาณไปเพ่นพ่านที่ไหนอีก แล้วพอท่านพระอาจารย์ทำพิธีเสร็จ นางจันก็หายจากอาการเพ้อคลั่งอย่างปลิดทิ้งทันตาเห็น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe